สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไปจะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนถึง 30 เมษายน 2568 นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเรามาเริ่มต้นการอ่านดวงภาพรวมด้วยพลังงานไพ่คู่บุญนะคะท่านจะตั้งจิตอธิษฐาน ในขณะที่อาจารย์สับไพ่ก็ได้นะคะเพราะงั้นไพ่เนี่ยจะมีพลังงานมีความแม่นยำมีความขลังในตัวไพ่เองอยู่แล้ว อยู่ที่คนเข้ามาฟังแล้วศรัทธาก็จะเกิดเรื่องจริงความสำเร็จเกิดขึ้นนะ ใบที่หนึ่งค่ะลงมือทำคือคำตอบหมายเลข28นะคะ คู่สมพลเลยมันแปลว่าท่านเนี่ยมีงานเข้ามาก็ได้และเป็นงานที่ท่านมีความ รู้ความสามารถความถนัดอยู่แล้วในการที่จะทำนะคะ การเงินค่ะแน่นอนค่ะเงินก็อาจจะมีคู่แข่งทางการค้าอยู่พอสมควรนะ รายได้ผลประโยชน์ต้องช่วงชิงนะคะแล้วท่านได้ไหมไพ่ฝึกสมาธินะ ด้วยการนั่งสมาธิหรือด้วยความ เขาเรียกว่า มีความนิ่งแต่มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นคน มีอะไรดีๆอ่ะมองโปรไฟล์ดีอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะให้ความสนใจต่อให้จะมีงานชิ้นเนี้ยมีคนมาแย่งประมูลหรือมีคนที่จะ ต้องการออเดอร์นี้ มี choice อย่างเงี้ยนะคะในที่สุดแล้ว เขาก็เลือกท่านนะ นะคะพลังงาน สมาธิตาที่สามเนี่ยโอ้เนี่ยจริงด้วยเขาต้องเลือกอยู่แล้วค่ะต่อยอด ท่านก็สามารถที่จะไปต่อยอดนะคะในเรื่องของธุรกิจการค้าให้เกิด ประโยชน์ออกดอกออกผลเหมือนที่ไพ่ขึ้นนี่แหละและตำแหน่งนี้ยังแปลว่าที่อยู่อาศัยบ้านท่าน อาจจะมีต้นไม้อยู่ หน้าบ้านก็ได้ นะคะแต่อย่าให้สูงมากนะต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ ดูใบไม้เหมือนถูกลมหรือว่าถูกการตัดแต่งก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องตัดแต่งนะคะอาจารย์บอกก่อนอย่าให้รกนั่นเอง ในตำแหน่งบุตรบริวารมีลูกน้องดีลูกหลานบริวารดีนะคะหรือการลงทุนการทำรายได้คนโสดก็อาจจะเจอคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเข้ามาได้ นะคะไม่มีศัตรูค่ะ ศัตรูแพ้ภัยค่ะ ในตำแหน่งคู่เป็นการเติมเต็มให้กันและกันนะคะไพ่บอกว่าสิ่งเติมเต็ม สุขภาพก็ยังแข็งแรงนะคะแต่ให้ระวังการนั่งนานๆหรือเรื่องของ การได้ยินนะคะเช็คนิดนึงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนมีความชัดเจนมากมีความยุติธรรมเขาก็ยัง support นะเนี่ยท่านจะได้ข่าวดีจริงๆใครว่างานนี้งานทำพูดเหมือนเดิมจดหมายซองขาวแต่ ปิดด้วยผนึกด้วยสีแดงดอกกุหลาบนะคะ เนี่ยใครว่างงานได้งานทำใครมีงานอยู่แล้ว ถูกเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งค่ะลาภะโชคลาภได้จากความฝันหรือไปขอพรจากองค์พระพิฆเนศได้นะเลขนำโชคของท่านมี5556 1128นะคะตำแหน่งสรุปค่ะได้ไพ่ผู้ประสบความสำเร็จหมายเลข45นะเพราะฉะนั้นดวงชาวราศีสิงห์ปักนี้ก็เป็นดวงแห่งความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จทุกอย่างอยู่ในมือนะคะต่อด้วย ดวงความรักคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ ไพ่ Justice คือการตัดสินใจหรือความถูกต้องก็ได้นะคะประตูเปิดค่ะ7ไม้ strength การ control นะ การให้เกียรติการที่อีกฝ่ายหนึ่งยอมแล้ว ยอมที่จะหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะโอ้โหมั่นหมายแต่งงานค่ะ4ไม้ ดีมากเลย อัศวินเหรียญถ้าอยู่ไกลก็จะแสดงการเดินทาง พร้อมกับเงินพร้อมกับการ support คุณมีเกณฑ์ได้ แต่งงานก็ได้นะคะ ถ้ากรณีที่ คนโสด หาคู่จะเจอนะคะแบบนี้เลยตำแหน่งศัตรูเป็นยังไงไม่มีศัตรูค่ะเป็นไพ่อัศวินเหรียญนะคะศัตรูก็กลับมาเป็นมิตรในตำแหน่งคนรัก คนที่มีคนรักอยู่แล้วเนาะ ไพ่ราชินีถ้วยนะคะเขาคนนั้นน่ะ มีความอ่อนโยนละมุนละไม มี ความให้เกียรติต่อคุณมากๆนะคะเขาอาจจะเป็นคนละจังหวัดคนละประเทศกับคุณหรือเป็นคนชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎพิจิกเมนหรือเป็นชาวราศีพฤษภนะคะคนคนนี้ เข้ามาแบบ คือ มีมาดมีฟอร์มเขาแหละแต่ถ้าอยู่ใกล้คุณเมื่อไหร่ เขาใจละลายอ่ะเขาทำทุกอย่างได้ทั้งหมดเลย เขาพิชิตใจคุณได้ค่ะ คุณจะ ให้โอกาสกับเขาเนาะ ไพ่สองดาบการพูดคุยสังคมโซเชียลค่ะ เติมเต็มความสุขความสมหวังให้กันและกันนะคะไพ่อนาคตของพวกคุณนะคะ ออกมาสองใบอาจารย์เปิดเลยเนี่ยให้เงินให้ความช่วยเหลือ support นะ ราชาเหรียญราชิโอ้ นะราชินีไม้ราชินีเหรียญ ชาวสิงห์ ตอบโจทย์ในเรื่องเงินผลประโยชน์ก้อนใหญ่อ่ะ เงินไหลมาเทมาความรักมั่นคงมั่นหมายแต่งงานเนี่ย นะถ้าใครที่แต่งกันอยู่แล้วอยู่กันอยู่แล้วมีปัญหาก็กลับมาคืนดีกันน่ะแต่ถ้าใครคบหากันมานานนี่ประกาศเปิดตัวเลย นะคะเนี่ย justice ความถูกต้องเนี่ยราชา เหรียญราชินีเหรียญสไตล์อีกต่างหากนะเป็นคู่บุญกันแล้วล่ะแบบนี้นะคะลงเอยด้วยดีอย่างแน่นอนเนาะโอเคเราขอดู สิ่งที่เขาอยากบอกกันแล้วกันนะ สิ่งที่เขาอยากบอกชาวสิงห์คนคนนั้น ไปฮันนีมูนกันไหม อย่าเก็บความสงสัยไว้ให้ถามเลยนะ Keep an open mind นะคะปล่อยใจให้สบายนะเวลาคบกับเขาอย่าซีเรียส เพราะเขารักคุณจริงนะคะ ต่อด้วยไพ่ Oracle ค่ะ ตื่นรู้นะคะ Judgment คือการ return หรือการประกาศเปิดตัวนะคะ ดินแดนใหม่นะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบมีความสุขโลดโผนท้าทาย ได้ไพ่ Kindness ใจดีราชาถ้วยนะ โทษทีค่ะราชินีถ้วยค่ะ มองว่าการฟื้นนะคะการปรับสมดุลการเข้าใจการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีความพึงพอใจ ซึ่งกันและกันนะคะไม่ได้กลับมาแล้วฝืนใจแต่กลับมาทั้งตัวและหัวใจนะคะความรักคนมีคู่ต่อด้วยคนโสดค่ะ ดวงคนโสดนะคะ 9 เหรียญนะคะมั่งคั่งร่ำรวยมีความสุขด้วยตัวเอง คนโสดยังว่างนะคะเนี่ยยังไม่มีใครจริงๆความสัมพันธ์ที่เคยมี มันจบไปแล้วและ จบแบบ กระทันหันเนาะบางคนน่ะ คุณยังโฟกัสกับเรื่องของเงินเรื่องของงานอยู่นะคะเพราะความเจ็บปวดอาจจะยังฝังใจ ดูว่ามีใครเข้ามาไหมราชินีพระจันทร์ กับ5ถ้วย ถ้ามีคนเข้ามาคนนี้นะคะก็มีเรื่องราวในอดีต ที่เจ็บปวด เหมือนกันนะคะและก็ยังมีปัญหาอยู่ คนที่เข้ามาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ต้องเคลียร์กับสิ่งเก่าๆของเขา นะคะอันนี้ต้องดูดีๆนะถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้เพราะใบสุดท้ายเป็น10ไม้ นะคะเขาอาจจะเลิกกันแล้วเลิกไม่ขาดนะเขาเข้ามาเนี่ย เขาอาจจะ ชอบมาชอบนะคะแต่ถ้าคนยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ต้องดูดีๆหน่อยนะเพราะงั้นอาจารย์ขอเปิดเพิ่มท่านจะเจอใครที่ไม่ต้องมีอะไรที่มันจุกจิกกวนใจแบบนี้บ้างมาคือโสดจริงๆอ่ะจะมีใครมาก่อนก็ช่างเถิดแต่ปัจจุบันต้องโสดเนาะ10ถ้วยอ่ะเจอไหม เด็กถือดาบ7ไม้ คนทางไกลเจอนะคะเพราะว่าเป็น10ถ้วย เจอเข้ามาก็อาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อยนะคะในการเรียนรู้ถ้างั้นจะสมหวังไหม คนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟแล้วก็ชาวธาตุลมนะ เมษสิงห์ธนูตุลกุมเมถุนขอไพ่สรุปค่ะ Wheel of Fortune เป็นคู่กันมาแต่ชาติปางก่อน ลงเรือมาละเดินทางมาละ จะได้เจอ ราชินีดาบ6เหรียญนะคะ การตัดสินใจให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสกับคนคนหนึ่งได้เรียนรู้กันค่ะ จะเป็นแค่การเรียนรู้นะคะยังไม่สามารถแบบ บอกได้แบบลงเอยทันทีนะคะแต่มีโอกาสสูง อาจารย์ต้องบอกงั้นนะคะถึงแม้จะมี10ถ้วยหมายเลข10เบิ้ล2ใบ ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแหละแต่มันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะเพราะต่างคนต่างมีบาดแผลมาก่อนก็ไม่ได้ว่าจะ ง่ายๆหรือไว้ใจกันแบบพัฒนารวดเร็วอะไรขนาดนั้นแต่ด้วยพลังงานไพ่6เหรียญมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์นะคะคบหาดูใจนะคะเรียนรู้กันไปก่อนมีโอกาสอย่างแน่นอนนะคะโอเคค่ะ ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ